กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
หมอคง
ณ ฮ้านหมอลำบ้านบางเสร่
อ่ะหมอแค้นบ่เป็นหมอคุ้ง
เป็นหมอแค้นมาเป็นหมอพงเอาไหม
เบื้องหน้าหมอลำมาเด้อ
ปากคอไงมาหอดแล้ว
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือน
ใช่คนเดียว
บ่สู้พี่ปอกูดอก
เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู
เออ
ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา
ไปกลางๆให้ลูกหมอลำอ่ะ
หมอลำผมหมอแค้นหมอลำเป็นยังบุ
หมอลำวิน
ก็ยังมาเป็นหมอลำอีหมอยัง
หมอแค้น
เยี่ยม
งง
ยางยางมาเป้าไปหาหมอจะคำในหมอแค้น
มาไปหมอ จะหมอตัวไปยังหมอ
กะกะถ้าไปถามหมอเบิ่งเด้อหมอว่าหมอเป็นหยังเด้อหมอ
นี่หยัง
มาเฝ้ายางของหมอชาดู
นี่มันมุ่งเรื่องกับหมอ
ในระหว่างทางที่เดินไป โรงพยาบาลนะคะ
พยาบาล
อ่ะหมอแค้นไก่งอนโรคบาดไปน้องหมอแค้น
ไอ้ซุ่มไอ้ดงก็อยู่เป็น
ในในระหว่างทางที่เดินไปโรง
จบแล้ว
เออเดี๋ยว
พยาบาลนะคะ
สิบนาทีมั้งวะ
หมอแค้นมันเป็นคนตาบอดหมอแค้น
ก็ได้พบหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเศร้าโศกเสียใจ
ป้า หมอแค้นผู้สาว
ผมไม่ได้จังหมาเลยหมาล่ำไหมก็ไปล่ำอ่ะ
ยากหยอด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 ไล่ยาก
ไม่ ไอ้หมาล่ำเฮ้ยบอก
เบิ้งเข้าที่โชว์จากบาทเขาจีบสาวที่เบิ้งมามา
เฮียเฮีย
เอ๊ะ
มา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 
ปีนี้ไอ้เฟชีมอไอ้เฮียผ่านเลย
ไอ้กัน โอเค
ไอ้เทคโนโลยีสารสนเทศอะ
ไอที
เทคโนโลยีสารสนเทศมอเกษตร
เอา เข้าไป
เออ
สองเลย
ลองพักพัก
บอ
จับตาดู
ไม่อยากคุย
ปีที่แล้วคณะนี้ก็ได้
แมนเฮ้ยปีนี้คนหน้าตาดีเยอะเขามาให้กัน
นวลน้อง
เออ
อันนี้แบบไอ้
คือ
ปี
โบส
หมอ
สาม
บ่มีเขียนนะก็เลยไปเรียนนี่นะ
ปีสามกับปีสี่เป็นของคณะครู
เออครับครับครับ
คือมองแต่นอน้อง
เฮ้ยไปมองมอได้ไหนมึงไปวะ
ที่ไหน
คือฐานนี้ก็บ่รู้เรื่องเนาะ
กอดเศร้า
โอ้ของแก่เลย
อากูว่าบ่แม่นดอกหมอหมอไปตายเจอกันไปไปโรงพยาบาล
เรื่องนั้น ลำเด็กความดังวะ ขอไม่ไหม
ทั้งสองก็ได้ เดินทางไปโรงพยาบาลอย่างเร่งรีบนะคะเนื่องจากใกล้ถึงเวลานัดแล้ว
หายไปหนึ่ง ไปวัดดีแล้ว
ด้วยความเร่งรีบ
หมอเราหมอยังหมอเราหมอ
เขาจึงไม่ทันได้ดูป้ายโรงพยาบาล
หมอเอาพวกหมอเราแม่หมอ
หมอไปห่วงเลยครับหมอผมห่วงหมอแล้วผมเป็นยังครับหมอหมอไปหมอเลยครับหมอ
ผู้ใด
เอ่อใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวหมอจะช่วยหมอ เออไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวหมอจะช่วยคนไข้เอง
ช่วยหมอเราถึงแล้วหมอก็ได้มาเป็นหมอ
ตอนนั้นตี ตอนนั้นดีเดี๋ยวนี้
หมอครับผมกับหมอกันครับ
หมอลำ
หมอแค่รักษาอะไร
อาการเป็นยังไงคะโรค
เป็นวินวินเซ็งเซ็ง
แล้ว
มันเป็นองค์ลงเองเลง
แล้ว
จังสี่มันตอกตอก
โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมอไปหาแนวมาตรวจก่อนนะคะ
แม่
แนวมาตรวจ
หมอ กูสิรอดบ่ละหมอบ่บอกว่าหมอไปหาแนวมาตรวจแม่ละหมอ
เนี่ยยังกับหมอเอ้ยหมอแล้ว
จากที่กันละหมอแคน
เดี๋ยว คนไข้คะ เดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหมอจะเอาเลือดไปตรวจก่อนเด้อ
แม่นหยังนี่หมอมันเป็นเข็มมือมันเป็นหยังหมอ
ไอ้เย็บผ้าหมอหมอต้องเย็บผ้ามันไม่เป็นอย่างไรหรอกหมอ
บ่สั่นเมียมึงยังไงมึงสั่นกู อ๋อเข็มฉีดยา หมอที่ตายว่าละหมอ
หมอบอกว่าเขาเป็นนางผักก็เป็นนางผักกันหมอตัวยังไงแล้วหมอ
ตายจังเด็กเขาตายไปแล้วโตที่ยุคกับไปละหมอแขน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผลตรวจมาแล้ว
เอาเมียบัดนี้หมอมาผลตรวจมาแล้ว
ผลตรวจมาแล้วนะคะ จากที่หมอเอาเลือดไปตรวจนะคะผลออกมา
เป็นยังไงบ้างล่ะหมอ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ตัวผมเป็นอย่างเพื่อน
คุณเป็นโรคตับค่ะ
หมอหมอ
เออเป็นโรคตาเออเป็นจามเจ้านี่ก็ยังเก่งวะ
ตามแนวใดล่ะหมอ
ตับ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 
มันบ่เป็นเรื่องตลกเลยเด้หมอ
ด้วยความเสียใจหมอลำจึงได้วิ่งหนีกลับบ้านไป
ตามแนวหมอ
เนี่ย
หมอแล้ว
ไม่อยู่นี่
โอ้ยไปเถอะ
หมอ หมอแคนหมอแคนเอาที่ยูเป็นในโลกนี้ละหมอแคน
ป่าไปกูเมีย
บ่เปล่าจังนี้ละหมอแคนเขาจะตายละหมอแม่หมอแคนหมอเพิ่นว่าเป็นโรคตา
อยากจะปากดอกช่วงนี้นะ
ไอ้สัตว์ไอ้เขาตายซะเนาะตายซะดัน
กูตาย
เอาตายแล้วไม่รู้แต่
ว่าตายใกล้ๆกูนี่
หมอแคนได้ไปช่วยหมอลำไว้ไม่ทันนะคะเขาจึงตายเสียก่อน ในขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีวงโอเปร่ากำลังบรรเลงอยู่นะคะ สามสี่ เอาไหวเสียเกียวเอาน้ำแน่เลย ตายจะตาย วงโอเปร่านะคะด้วยความเครียดแค้นของหมอลำนะคะจึงโดนหมอลำหลอกแล้วเขาก็เลยเป็นบ้าใบ้กันนะคะ
เอา เอา เอา
หน้างานศพของหมอลำ ด้วย ขอแก้ข่าวนิดนึง นะคะเนื่องจากเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะคะเลยมีการให้จัดศพในท่ายืนนะคะ เอาหน้างานศพมีการเต้นการพนันอย่างเมามันเลยนะคะ
เอายังไงเห็นเอาไหน สองขา สองขาสองขา
นะ
เอาเอาเอา
ด้วยความรำคาญของศพนะคะจึงได้ถีบฝาโลงออกมานะคะ
สู้แม่นละแม่นสู้เฮ็ดหยังกัน กูรำคาญถ้ามึงโอเปร่ามางานกูแล้วเด้ ก็ยังว่ากูเป็นหมอลำผู้ใดพาให้สู้เอาโอเปร่ามางานกู สู้ที่ไปใส่จักขาเนี่ย เอาสู้ที่ไปใส่ยังมันจักขาเนี่ยไว้เนาะ โอ้ยเนาะ
น่าสนใจอ่ะ
กับพี่ๆก็ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ปรบมือค่ะ ป้า สำหรับเนื้อหาสาระนะคะไม่มีนะคะ
อ่าเมื่อกี้แสดงแนวอะไร ฮะ ใครทายถูก
ดราม่า
ไม่รู้นะครับอ่ามาเฉลยพี่ตามมาเฉลยแสดงแนวอะไรบ้างแนวอะไรครับ
กามุน้องเรียนหนังแต่ละมุแม่มุอายเรียนเบิดละ ก็ไล่ไปตั้งแต่หมอลำ